สวัสดีค่ะแฟนๆชาวไทยและชาวสปปลาวทุกๆท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงราศีเด่นและเลขมงคลกับอาจารย์หน่องประจำวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นนะคะอาจารย์ขอทำความเข้าใจกับแฟนๆทั้งชาวไทยและชาวสปปลาวนะคะก็มีหลายๆท่านนะคะที่ฟังคลิปนี้นะคะก็เกิดข้อสงสัยนะคะการเรียกในเรื่องของราศีกับนักกษัตริย์น่ะของไทยถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยเราจะเรียกนักกษัตริย์ชวดหรือปีชวดหรือปีหนูนะคะส่วนทางสปปลาวจะเรียกเป็นราศีนะคะราศีชวดนะคะยาวๆไปจนถึงนักกษัตริย์กุลหรือราศีกุลนะคะอันนี้เราทำความเข้าใจกันก่อนนะคะสำหรับเลขมงคลประจำวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้นะคะ สอง แปด เจ็ด สิบสองเก้าและสิบเอ็ดเมื่อเราทราบเลขมงคลประจำวันกันแล้วนะคะต่อไปเป็นการจัดอันดับคนดวงดีราศีเด่นในครั้งนี้มีราศีอะไรกันบ้างเรามาฟังกันเลยนะคะเริ่มจากอันดับที่ห้ามีสองราศีนะคะคือราศีมะเมียและราศีมะแมสองราศีนี้ให้เสริมดวงโดยการขอพรพ่อทำดีกับพ่อหรือร่วมบุญสร้างถนนหนทางสร้างทางเข้าวัดสำหรับเลขมงคลของคนกลุ่มราศีนี้มีดังนี้นะคะสี่ ห้า แปด เจ็ด หนึ่งและสิบเอ็ด สำหรับคนดวงดีราศีอันดับที่สี่มีสองราศีนะคะในกลุ่มนี้จะมีราศีเถาะและราศีระกาสองราศีนี้นะคะให้เสริมดวงโดยการทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราสำหรับเลขมงคลประจำกลุ่มราศีนี้สิบสอง เก้า สิบ หนึ่ง สองและสามสำหรับคนดวงดีราศีเด่นอันดับที่สามมีสองราศีนะคะจะมีราศีขานและราศีวอกสำหรับการเสริมดวงของทั้งสองราศีนี้นะคะให้ทำดีกับแม่ขอพรแม่หรือจะร่วมบุญทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือสำหรับเลขมงคลกลุ่มราศีนี้ห้า หก สี่ สาม เก้าและแปดสำหรับคนดวงดีราศีเด่นอันดับที่สองมีสามราศีจะมีราศีมะโรงราศีฉลูและราศีชวดสำหรับการเสริมดวงของคนกลุ่มราศีนี้นะคะให้ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะหรือร่วมสร้างถนนหนทางซื้อที่ดินถวายวัดเป็นการเสริมดวงสำหรับเลขมงคลคนกลุ่มราศีนี้จะมีเลขสาม สิบ เจ็ด สี่ ห้า และหกส่วนอันดับที่หนึ่งมีสองราศีนะคะคือราศีมะเสงและราศีจอสองราศีนี้นะคะให้ทำบุญกับแม่ขอพรแม่หรือจะทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราก็ได้นะคะสำหรับเลขมงคลนะคะของคนกลุ่มราศีนี้จะมีเลขสิบเอ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม และ สิบสอง เอาละอาจารย์หน่องก็ขออวยพรทุกท่านที่ฟังคลิปนี้ขอให้โชคดีขอให้มีความสุขขอให้เฮงขอให้ปังปังกันทุกๆคนพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ